You're staying here C O J Podcast. This is a station of knowledge sharing.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราต้อนรับเดือนตุลาคมด้วยข่าวเด่นประเด็นภาษีจากกรมสรรพสามิตเรื่องการปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตสำหรับสินค้ายาสูบหรือบุหรี่นะคะ อันนี้มีผลบังคับใช้ไปแล้วนะคะเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา วันนี้นะคะเพื่อให้ได้รายละเอียดแล้วก็ข้อมูลรอบด้านนะคะ ได้รับเกียรติจากท่านอรการพิพัฒน์นรเศรษฐ์ผู้พิพากษาศาลภาษีอากรกลางมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะน้องการขอบคุณนะคะที่วันนี้ให้โอกาสนะคะพี่ไปได้พูดคุยกับน้องการอีกครั้งหนึ่งนะคะจริงๆน้องการนี้เป็นขาประจำของเราเหมือนกันนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับภาษีสรรพสามิตที่เพิ่งมีข่าวมีคราวออกไปนะคะว่ามีการบังคับใช้ใหม่เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาก่อนอื่นพี่ขออนุญาตนะคะโปรยก่อนว่าจริงๆแล้วภาษีสรรพสามิตนะคะก็คือภาษีขายเฉพาะที่เรียกเก็บจากสินค้าและบริการบางประเภทนะคะกรณีที่เราจะเรียกเก็บเนี่ยก็เพราะว่าสินค้าประเภทต่างๆเหล่านี้อาจจะก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพนะคะและกระทบต่อศีลธรรมอันดีสินค้าและบริการที่มีลักษณะเป็นการฟุ่มเฟือยหรือสินค้าที่ก่อให้เกิดภาระ
สวัสดีค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
แก่รัฐนะคะในการที่จะต้องสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อมาช่วยเหลือเขานะคะและสิ่งต่างๆเหล่านี้บางครั้งสินค้าพวกนี้ก็จะก่อมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ ค่ะดังนั้นเนี่ยค่ะเมื่อเมื่อพี่นงได้พูดมาแล้วเนี่ยว่าภาษีสรรพสามิตคืออะไรเนี่ยก่อนอื่นกันก็อยากจะพูดถึงโครงสร้างของการจัดเก็บภาษาภาษีสรรพสามิตของไทยเลยเนี่ยเนื่องจากภาษีสรรพสามิตของไทยเนี่ยมีกฎหมายหลักที่ควบคุมการจัดเก็บก็คือพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะโดยถ้าเราจะเข้าใจง่ายๆคือภาษีสรรพสามิตเนี่ยจะไม่ได้มีเฉพาะตัวภาษีสรรพสามิตโดยตัวเองเราเวลาเราพูดถึงภาษีสรรพสามิตเนี่ยจะเราจะล่อนเราจะซ่อนภาษีทั้งหมดสองตัวก็คือภาษีสรรพสามิตแล้วก็ภาษีเก็บเพิ่มเพื่อราชการส่วนท้องถิ่นหรือเราเรียกว่าภาษีเก็บเพิ่มเพื่อมหาดไทย
อ๋อค่ะอันนี้คือซ่อนอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ซ้อนอยู่ด้วยกันอยู่ในพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตทั้งคู่เราจะเก็บคู่กันเสมอนะคะ
ค่ะ เพราะปกติพี่จะได้ยินแต่ว่าภาษีสรรพสามิตกรมสรรพสามิตขอเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
อัตราภาษีสรรพสามิตจะไม่พูดถึงภาษี
ค่ะ เพราะว่าภาษีเก็บเพิ่มเพื่อราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะอิงจากภาษีสรรพสามิตที่เก็บได้เหตุผลที่ต้องมีภาษีเก็บเพิ่มเพื่อราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยเนื่องจากอย่างที่พี่นกพูดมาแล้วว่าภาษีสรรพสามิตเนี่ยเก็บจากสินค้าและบริการบางประเภทเท่านั้นที่ก่อให้เกิดผลเสียหรือก่อให้เกิดภาระเป็นพิเศษดังนั้นการเก็บเพิ่มเพื่อราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็เพื่อไปให้ราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยไปจัดการกับส่วนที่เกิดขึ้นอย่างเช่นการทำให้เกิดมลภาวะเพิ่มราชการส่วนท้องถิ่นก็ต้องดูแลในส่วนของมลภาวะที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ ใช่ อย่างเช่นรถยนต์ใช่ไหมคะอย่างรถยนต์นะคะอย่างที่ตอนนี้พยายามผลักดันให้ใช้พลังงานไฟฟ้าหรือว่าพลังงานบริสุทธิ์นะคะก็เพราะว่าน้ำมันเกิดการสันดาปแล้วก็ปล่อยควันพิษออกมาซึ่งตรงนี้นะคะก่อให้เกิดมลพิษ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ บริเวณพื้นที่หรือท้องถิ่นเขาก็ต้องนำภาษีตัวนี้กลับมา
เขาต้อง ไปดูแลอย่างเช่นสร้างสวนสาธารณะเพื่อที่จะกำจัดก๊าซที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ฟังดูคร่าวๆนะคะ จากที่น้องการพูดเนี่ยก็แปลว่าหลักการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตยาสูบนะคะ
ค่ะ
หรือว่าพวกบุหรี่ซิกาเรตต่างๆเนี่ยมีเหตุผลและวัตถุประสงค์นะคะ
ค่ะ
ในการที่จะหารายได้เข้ารัฐ
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเป็นการควบคุม
ค่ะ
อีกทางหนึ่งคือข้อแรกคือเป็นการหารายได้ก่อนของรัฐ
ใช่ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คือเป็นการควบคุมนะคะ และจำกัดการใช้อย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะว่าตัวภาษีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้มันไปเพิ่มในส่วนของราคาของสินค้าดังนั้นเมื่อรัฐต้องการที่จะจำกัดการบริโภครัฐก็จะเพิ่มตัวภาษีเพื่อให้ราคาขายปลีกของสินค้าเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นและทำให้คนเนี่ยอาจจะเกิดความรู้สึกว่าเป็นสินค้าที่ไม่จำเป็นแล้วก็ไม่บริโภคอย่างเช่นบุหรี่หรือซิการ์เรตถ้าราคาเพิ่มขึ้นบางคนเคยสูบวันละสองซองก็อาจจะเหลือวันละซอง
เศรษฐกิจไม่ดี
อาเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยแบบลดหน่อยเพราะว่าราคาก็ขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้การจัดเก็บเนี่ยนะคะ ก็คงต้องเลือกว่าจะจัดเก็บกับสินค้าประเภทไหนอย่างไร อันนี้ก็ทางกรมก็จะประกาศออกมา
ใช่ค่ะ คือ จะเป็นการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตเนี่ยคือจะมีการประกาศอยู่แล้วตามบัญชีท้ายพระราชบัญญัติแต่ว่าในส่วนของการจัดเก็บเท่าไหร่อัตราเท่าไหร่เนี่ยหลายๆคนจะคิดว่าเวลาที่เราบอกว่าเรามีการปรับโครงสร้างภาษียาสูบเนี่ยมีการแก้ไขกฎหมายแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะตัวบัญชีอัตราภาษีสรรพสามิตท้ายพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตเนี่ยนะคะจะเป็นการกำหนดขั้นสูงของการของอัตราภาษีสรรพสามิตที่จะเก็บแต่ว่า
ค่ะ มีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเราจะดูว่าเราจะเก็บจริงๆเนี่ยเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
เราจะต้องไปดูกฎกระทรวงในช่วงนั้นๆ
ค่ะ
ซึ่งก่อนอื่นอ่ะ
เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงได้นะ
เราเปลี่ยนแปลงตามกฎกระทรวงดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปแก้ไขกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยค่ะอยากจะพูดถึงฐานของภาษีสรรพสามิตก่อน
<laughs> ใช่ ค่ะ
พอเรารู้จักภาษีสรรพสามิตคร่าวๆแล้วเนี่ยค่ะเราก็ขออนุญาตพูดถึงฐานภาษีสรรพสามิตเนื่องจากภาษีสรรพสามิตเนี่ยมีฐานฐานการเก็บเนี่ยแบ่งเป็นสามประเภทด้วยกันก็คือการจัดเก็บตามมูลค่าการจัดเก็บตามปริมาณและการจัดเก็บทั้งตามมูลค่าและตามปริมาณ
บวกกันสองอันเลย
ใช่ค่ะคือดูดูแต่การจัดเก็บตามมูลค่าเนี่ยคืออะไรคือแต่ก่อนเราจะได้ยินว่ามันมีราคาขายหน้าโรงอุตสาหกรรมใช่ค่ะราคาหน้าโรงเวลาเราพูดถึงเราจะพูดถึงราคาหน้าโรง
หน้าโรง หน้าโรง เอาใหม่ยาวอีกนิดนึงหน้าโรงงาน
หน้าโรงงานแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะตัวพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยเปลี่ยนจากราคาหน้าโรงงานเนี่ยมาเป็นราคาขายปลีกแนะนำเพื่อลดปัญหาในเรื่องของการโต้แย้งกันว่าราคาควรจะเป็นเท่าไหร่กันแน่
<laughs> ค่ะ บางทีไปตั้งราคากันเองนะคะ
ใช่ค่ะ
มาแจ้งกันเองว่าหน้าโรงงานฉันขายเท่านี้เท่านี้แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่
ค่ะ ใช่ อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นอาจจะเป็นการวางแผนภาษีแต่ว่าราคาขายปลีกแนะนำคือเราไม่สนใจว่าหน้าโรงคุณจะขายกี่บาทแต่ว่าสินค้าชิ้นนี้คุณตั้งใจจะขายให้ผู้บริโภคเนี่ย
นะคะ กี่บาท
ในราคาเท่าไหร่เราก็จะใช้คำว่าราคาขายปลีกแนะนำ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเอาราคาตัวนี้มาเป็นฐานในการเก็บภาษีสรรพสามิต
ค่ะ
ส่วนปริมาณก็คือดูปริมาณสุทธิค่ะดูปริมาณสุทธิของของสินค้า เป็นหลัก ดังนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเราดูฐานภาษีแล้วอะค่ะฐานภาษีมีสามฐาน เราก็ไปดูอัตรา อัตราอย่างที่เราพูดมาแล้วว่าขั้นสูงจะอยู่ที่ท้ายพระราชบัญญัติตามบัญชีพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิต ซึ่งในส่วนวันนี้เราพูดถึงยาสูบถูกไหมคะสินค้ายาสูบจะอยู่ในตอนที่
ค่ะ
สิบสี่ ซึ่งกำหนดไว้ที่ว่าถ้าเกิดคำนวณตามมูลค่าให้เก็บภาษีสรรพสามิตเนี่ยในอัตราร้อยละเก้าสิบ แล้วก็ตามปริมาณเนี่ยราคาพูดง่ายๆคือ ห้า บาทต่อมวนบุหรี่เนี่ย
ห้าบาท
รู้สึกตกใจไหมคะ
อืม อันนี้ไม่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 ค่อยเป็น insight เท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าถ้าถ้าต้องเสียกับแค่บุหรี่หนึ่งหนึ่งมวน
หนึ่งหนึ่งมวนเราจะเสียภาษีห้าบาท
ยังไม่รวมมูลค่าต้นทุนนะคะ
ค่ะ
เอาแค่ภาษีอย่างเดียวเสียไปแล้วห้าบาท ถือว่าแพงนะ
ใช่ค่ะ คืออันนี้เป็น เป็นขั้นสูงค่ะ แต่ปกติแล้วการจัดเก็บภาษีเนี่ยเราจะไม่ได้จัดเก็บขั้นสูง อย่างที่แจ้งไว้แล้วว่าเราจะดูตามกฎกระทรวง
ค่ะ
ส่วนที่วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการปรับโครงสร้าง ปรับโครงสร้างคืออะไร ปรับโครงสร้างคือการปรับโดยใช้กฎกระทรวงเข้ามาควบคุมในเรื่องของภาษีสรรพสามิตที่เราจะเก็บ
อื ม
ซึ่งเดิมเนี่ยขออนุญาตเท้าความก่อนเดิมเราเก็บภาษีจากเอาง่ายๆเลยบุหรี่ซิกาเรต
ค่ะ
เป็นหนึ่งในยาสูบเนี่ยบุหรี่ซิกาเรตตามกฎกระทรวงแล้วเราเก็บเนี่ยถ้าตามมูลค่าเราดูราคาขายปลีกแนะนำถ้าไม่เกินหกสิบบาทเราก็จะเก็บในอัตราร้อยละยี่สิบ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกินกว่าหกสิบบาทเราจะเก็บในอัตราร้อยละสี่สิบของราคาขายปลีกแนะนำต่างกันเยอะมากค่ะแล้วก็ในส่วนของตามปริมาณตามปริมาณที่ตามบัญชีบอกว่าห้าบาทต่อมวนเดิมเราเก็บที่บาทยี่สิบค่ะ
ต่างกันมาก ค่ะ บาทยี่สิบ
บาทยี่สิบต่อมวนแล้วเราก็จะดูสองอย่างนี้ควบคู่กันไป
อืม คือประเทศไทยเราเนี่ยจะใช้หลักการจัดเก็บทั้งปริมาณนะคะ
แล้วก็
แล้วก็มูลค่าของสินค้า
มูลค่าค่ะ ค่ะ
เราจะดูทั้งสองเกณฑ์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าที่เท่าที่พี่ฟังน้องการมานะคะ
ค่ะ
ภาษีสรรพสามิตเนี่ยไม่ใช่แวต
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ภาษีมูลค่าเพิ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ภาษีมูลค่าเพิ่ม
ไม่ใช่ภาษีการค้าหรือ
ค่ะ
sales tax ไม่ใช่เลยนะคะแต่เป็นภาภาษีอีกชนิดหนึ่ง
ค่ะ ใช่ไม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเป็นภาษีอีกชนิดหนึ่ง
เป็นภาษีที่เข้ามาควบคุมในเรื่องของการบริโภคน้ำหอมสุรายาสูบหรือรถยนต์หรือ
ค่ะ ค่ะ
สินค้าที่เราสามารถจัดได้ว่าเป็นกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยอ่าแล้วก็รัฐก็ใช้ค่ะนอกจากหาเงินแล้วก็คือเป็นเรื่องของการควบคุมในส่วนของนโยบายด้วยว่าเราจะมีนโยบายต่อสินค้าประเภทนั้นๆอย่างไรสนับสนุน
อืม ชากาแฟ หรือ
หรือไม่สนับสนุนถ้าไม่สนับสนุนให้ประชาชนในประเทศบริโภค
ก็ขึ้น
ก็สูงแต่ถ้าเกิดว่าเราสนับสนุน
ค่ะ
อยากให้คนตัวหอมๆเราก็ลดภาษีน้ำหอมลง
เราก็ อันนี้ <laughs> อันนี้นึกถึงน้ำหอมนะคะ ก็อาจจะแบบให้ตัวหอมๆแต่ว่าถ้าอยากให้คนแบบรูปร่างดี
อ่า อ่า
แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ สุขภาพดีลดน้ำตาลนะคะก็จะ
สุขภาพดี ค่ะ
สนับสนุนว่าถ้าของอันไหนสินค้าไหนที่มีน้ำตาลมากๆก็จะโดนเรียกเก็บ
ค่ะ เพราะหนึ่งในสินค้าที่ต้องเรียกเก็บคือพวกเครื่องดื่มต่างๆ
ใช่
เครื่องดื่มต่างๆที่มีน้ำตาล มันมีแนวโน้มมีนโยบายในเรื่องของการเอาเรื่องของความหวานปริมาณน้ำตาลเข้ามามีผลในเรื่องของภาษีที่จัดเก็บ
อืม
แต่คราวนี้ถามว่าวันนี้เราพูดถึงอัตราภาษีบุหรี่ซิกาเรตใหม่
บุหรี่ค่ะใช่
บุหรี่ซิกาเรตใหม่เนี่ยเดิมร้อยละยี่สิบใช่ไหมคะถ้าไม่เกินหกสิบบาท
ค่ะ
ของใหม่คือถ้าไม่เกินเจ็ดสิบสองบาท ราคาขายปลีกแนะนำเราจะเก็บในอัตราร้อยละยี่สิบห้า
ค่ะ
แต่ถ้าเกินกว่าเจ็ดสิบสองบาทเนี่ยก็อัตราร้อยละสี่สิบสอง และราคาต่อมวล ภาษีต่อมวลจาก หนึ่งจุดสอง บาทยี่สิบ เปลี่ยนเป็นบาทยี่สิบห้าต่อมวล
ค่ะฟังฟังดูแล้วก็เยอะนะเยอะไหม
ก็ค่อนข้างค่ะ มันจะมีผลกับราคาขายปลีก คือแทนที่
เพราะอันนี้เป็นราคาเริ่มต้น
อันนี้คือเป็นต้นทุนเรียกได้ว่าเป็นต้นทุนของตัวผู้ผลิต
ถูกไหมคะใช sh
ดังนั้นเพราะว่าตัวภาระภาษีสรรพสามิตเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สินค้านำออกจากโรงอุตสาหกรรม
ค่ะ
ดังนั้นมันจะเป็นภาระของผู้ผลิต ดังนั้นมันก็จะเป็นต้นทุนของเขา ต้นทุนของผู้ผลิตก็ถูกผลักมาเป็นราคาของผู้บริโภคนั่นเอง มันก็จะมีการส่งผลกระทบต่อราคาจริงๆของบุหรี่ซิกาเรตในตลาดค่ะ
อืมก็อย่างนี้แล้วเท่ากับว่าถ้าคิดหารออกมานะคะต่อซองต่อมวลเนี่ยก็ต้องเพิ่ม
เพิ่มค่ะ
เพิ่มแน่นอนใช่ไหมคะมีหกบาทไหมต่อซองได้นะ
เพิ่ม เท่าที่ เท่าที่เอกสารเผยแพร่มาเนี่ยค่ะ ก็จะมีการคำนวณว่าการขึ้นโครงสร้างครั้งเนี้ยค่ะ
ค่ะ
จะส่งผลต่อราคาขายปลีกจริงๆเนี่ยประมาณ หกถึงแปด บาท
หกถึงแปดบาทอืมก็ถือว่าเป็นนโยบายนะคะที่ภาครัฐต้องการที่จะปรับโครงสร้างข้อแรกเลยคือต้องการปรับโครงสร้างให้มีความสมดุลนะคะในการจัดเก็บภาษีอีกทางหนึ่งก็คือเพื่อให้สิงรมควันของเราทั้งหลายนะคะได้รู้ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ สิ่งอมควัน คิดหนักนิดนึงก่อนจะซื้อ
ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะมีการปรับอัตราขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเขาเรียกว่าชั่งใจก่อนที่จะเสพเข้าไป
ค่ะ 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 อาจจะเป็นแรงจูงใจให้เรารู้สึกว่าเราเคยสูบวันละซอง อาจจะเหลือวันละครึ่งซอง ลดปริมาณเพื่อประหยัดตังค์ในกระเป๋าเรา
ค่ะอาจจะมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะก็ขอบคุณน้องการมากนะคะอันนี้ก็ถือได้ว่าการพิจารณาปรับโครงสร้างภาษีครั้งนี้นะคะเรายืนอยู่บนหลักการ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะว่าสาธารณสุขต้องมาก็คือสุขภาพของประชาชนเรานะคะเกษตรกรผู้ปลูกก็ต้องดูแล
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะไม่ใช่ได้รับผลกระทบกัน
คือจะมีการ ชดเชยค่ะ จะมีการศึกษาผลกระทบแล้วก็มีการชดเชยในส่วนนี้ใช่ค่ะดูแลค่ะ
ใช่ไหมคะดูแลนะคะรัฐดูแล อยู่นะคะแล้วก็รายได้ของรัฐบาลต้องไม่ลดลง
ค่ะ
นะคะซึ่งอันนี้เดี๋ยวเรารอดูกันต่อไปนะคะส่วนด้านการดูแลจัดการบุหรี่เถื่อนที่แอบซิ่งเข้ามาในประเทศเรา
ค่ะ ก็จะมีการกวดขันค่ะ ตอนนี้จะมีการกวดขันค่ะ
ค่ะก็จะมีมาตรการนะคะก็วันนี้ต้องขอบคุณน้องการมากนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุย แล้วก็แบ่งปันความรู้กับทุกท่านในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับสาระดีๆและความรู้จากพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ